กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วๆไปนะครับ อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า นะครับ วันนี้นะครับก็ได้พระมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี อีกเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมรดกพระเครื่องไว้ด้วยนะครับพี่นะ ช่องทางการติดต่อนะครับ ร้านมรดกพระเครื่องส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทาง โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่แอดไลน์ไม่ไม่ได้นะครับ เอ่อ ให้โทรศัพท์มาหาผมนะครับ เดี๋ยวผมทักไปทางไลน์ได้นะครับ พี่นะ ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ พระบ้านวันนี้นะครับ เป็นพระบ้านของคุณพี่ตำรวจนะครับ พี่นะ เป็นพระบ้านของคุณพี่ตำรวจนะครับ พ่อเขาเป็นคนจีนนะครับ วันนี้ก็ได้พระมาอีกหนึ่งชุดนะครับ มีทั้งพระสมเด็จนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ แล้วก็พระโสธรกรมตำรวจนะครับ หลวงพ่อกวย แล้วก็พระปิดตาเนื้อผงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ พี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รายการที่หนึ่งเป็นพระพุทธโสธรนะครับ รุ่นประวัติศาสตร์ แปดสิบ ปีกรมตำรวจนะครับ พี่นะ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ พี่นะครับ นี่อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ พี่ดูนะ นี่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ พี่นะ เนื้อเงินสวยๆเลยนะครับ เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ พี่นะ นี่นะครับ เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ เนื้อเงินพ่น อ่า เนื้อเงินพ่นทรายนะครับ พี่นะ เป็นเนื้อเงินพ่นทรายนะครับ พี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะพี่นะ แบบนี้เลยนะครับ นับด้านล่างตอกหมายเลขนะครับ พี่นะ เลขอะไรเนี่ย ซีนเดิมๆเลยนะครับ พี่นะ เลข สี่สามสามหกศูนย์นะครับ พี่นะ เลขสี่อะไรนะเดี๋ยวลืมละ สี่สามสามหกศูนย์นะครับ พี่นะ เลขสี่สามสามหกศูนย์นะครับ พี่นี่นะครับ เนื้อเงินพ่นทรายนะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ พี่นะ ใครรับพิมพ์ปิดมาได้เลยนะครับ ทักไลน์หรือโทรเบอร์มาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นะ ต่อมารายการที่สองนะครับ เป็นเหรียญ เหรียญที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะครับ ปีสองหนึ่งนะครับ พี่นะ เป็นหลวงพ่อกวยนะครับ พี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งนะครับ เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญแจกกรรมการนะครับ พี่นะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองแจกกรรมการนะครับ ผมนะพี่ๆนะ อันนี้เป็นเนื้อแจกกรรมการนะครับ พี่นะ เป็นของแจกกรรมการนะครับ ด้านหลังก็เป็น อ่าสิงงาแกะนะครับพี่นะสิงงาแกะนะครับพี่นะหลวงพ่อกวยนะครับพี่ นี่นะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีสองเหรียญนะครับพี่ นะครับเป็นเหรียญกรรมการผมมีสองเหรียญนะครับเป็นเหรียญเลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะครับพี่นะเหรียญเก่าๆเลี่ยมเดิมแบบ วินเทจวินเทจจากวัดเลยนะครับพี่นะเนี่ยเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับพี่ นะครับเป็นเหรียญกรรมการนะครับเป็นเหรียญกรรมการนะครับ นี่นะเอาเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่นะมีมาสองเหรียญนะครับ ต่อมานะครับอันนี้เป็นพระปิดตา อ่าไม่ทราบที่นะครับพี่นะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะครับเก่าๆรักเก่าๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับพี่นะ นะครับเป็นพระ ปิดตาเก่าๆนะครับ นี่นะครับเป็นพระปิดตาเก่าเลยนะครับพี่ เนี่ยรักทองเก่าๆเลยนะครับพี่ นะครับรักทองเก่าๆสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับรักทองเก่าๆสวยๆเลยนะครับน่าจะเป็นทางชลบุรีนะครับพี่นะ นะครับน่าจะเป็นพระปิดตาทางจังหวัดชลบุรีนะครับ นะสักครู่นะครับผม นี่นะครับพี่นะเนี่ย เลี่ยมเป็นเขาเรียกเป็นตลับ นะครับเป็นตลับพุกแบบนี้เลยนะครับพี่นะ นี่เป็นตลับพุกแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นตลับพุกลักทองเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับลักทองเก่าๆเลยนะครับพี่นะองค์นี้ลักทองเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับลักทองเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะพระปิดตาองค์นี้นะครับ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะแบ่งปันกันไปไวๆเลยนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็นรายการที่ อ่ารายการที่ห้านะครับผมนะเป็นรายการที่ห้านะครับ เป็น หลวงพ่อปานนะครับนี่นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์สวยงามคมชัดมากเลยนะครับองค์นี้นะครับ ยันเนี่ยติดชัดเจนเลยนะครับพี่นะองค์นี้สภาพสวยเดิมมากเลยนะครับพี่นะ สภาพสวยมากนะครับพี่องค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพี่ นี่นะครับเป็นพิมพ์ขี่ผีเสื้อนะครับพี่นะเนี่ย สวยๆเลยนะพี่ นี่นะครับเป็นดินหลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคนะครับพี่ นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะ เนี่ยด้านหลังก็เป็นอันนี้เป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นผงนะพี่นะเป็นผงอุดผงนะครับผงมันเลอะอยู่ด้านหลังนะครับพี่นะ เนี่ยเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะหลวงพ่อปานสวยๆเลยนะครับ ต่อมานะครับพี่องค์นี้เป็นพระปิดตา อ่าหลวงปู่ยิ้มนะพี่นะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกรักนะครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับพี่นะเนี่ยเก่าๆเดิมๆเลยนะครับพี่ นะสวยๆนะครับ นี่เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับพี่นะ ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับพี่ เนี่ยอยู่มาเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยรักทองเก่าๆเลยนะครับพี่นะรักทองเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับรักทองเก่าๆเลยนะครับพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ นี่นะครับ เนี่ยพระเก่าเนี่ยติดติดอย่างนี้เลยนะพี่นะเก่าเนี่ย เนี่ยเก่าติดเลยนะครับยางกันน้ำนะครับ เนี่ยพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวรักทองเก่าๆเลยนะครับพี่ นี่นะครับรักทองเก่าๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับรักทองเก่าๆเลยนะครับพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ นี่นะครับพี่นะนี่นะครับ พี่ๆท่านไหนหาอยู่นะครับองค์นี้นะครับเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับ ต่อมานะครับพี่องค์นี้เป็นพระ พระพิโลกนะพี่นะเนี่ยเป็นพระจังหวัดพิโลกนะครับพี่นะเขาเรียกว่า เสือล่อแก้วอะไรนะพี่ นะครับผม ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะ พิมพ์อะไรเสือล่อแก้วหรืออะไรทั้งอย่างนะพี่เนี่ย พี่ดูเด็กเก่าๆเลยนะครับพี่นะเนี่ย เป็นพระจังหวัดพิโลกนะครับพี่ โอ้โหบางด้วยนะพี่นะเนี่ยบางอย่างนี้เลยนะพี่นะ เนี่ย เห็นพร้อมกับผมเลยนะเพราะว่ามันอยู่ตลับด้านหลังมาพี่นะครับแล้วผมก็เห็นพร้อมกับพี่เลยว่าข้างหลังเป็นแบบนี้นะครับพี่ เนี่ย ด้านหลังเหมือนเป็น เอ่อ เนื้อผง เหมือนเป็นผงอะไรนะ ผงใบลานนะพี่เหมือนเป็นผงใบลานนะพี่นะครับเนี่ยแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่นะ เอาเก้าร้อยบาทละกันพี่นะเอาเก้าร้อยบาทละกันพี่นะเอาเก้าร้อยบาทนะครับแบบนี้เอาเก้าร้อยบาทนะครับ นะพร้อมตลับเลยนะครับพี่นะเพราะว่าผมแกะมาก็เห็นไปพร้อมกับพี่ๆเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะพี่ อันนี้เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์สามชั้นนะพี่นะ นี่เป็นพิมพ์สามชั้นแบบนี้เลยนะครับบางขุนพรหมนะครับพี่นี่นะครับคาบกุคาบไข่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับพี่ นี่นะครับ แกะให้ดูนะครับผม แป๊บนึงนะพี่นะ แกะยากนะครับ นี่นะครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพี่นะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมแบบนี้เลยนะครับพี่ นี่นะครับนี่นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับพี่นะ นี่นะครับ นี่เป็นเม็ดมวลสารนะครับพี่นะแล้วก็มีคราบไข คราบกุความชื้นนะครับขึ้นแบบนี้เลยนะครับพี่นะ เนี่ยเนื้อมวลสารนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะ นี่นะครับเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นะสมเด็จ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นพระปิลันนะพี่เป็นพระปิลันนะครับ นี่กุวัดระฆังนะครับพี่นะเป็นพระปิลันกุวัดระฆังนะครับพี่ดูเนื้อเก่าๆนะครับ นี่เขาเรียกพิมพ์เปลวเปลวรัศมีนะครับพี่นะ นะครับเซียนสมัยก่อนเขาเรียกพิมพ์เปลวเพลิงนะครับแต่ว่า ชื่อไม่เพราะนะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อกันใหม่แล้วนะครับเป็น ซุ้มเปลวเปลวเพไอ เปลวรัศมีนะครับพี่นะ ซุ้มรัศมีนะครับพี่ อันนี้เป็นคราบไอ ยางนะพี่นะยาง มัน เก่าตามกาลเวลานะครับมันก็หลุดล่นหลุดล่อยมานะครับพี่ อาจจะรีบพูดหน่อยนะพี่นะวันนี้เพราะว่า มันเลยเวลามาแล้วพี่มันเลยเวลาไลฟ์มาแล้ว นี่นะครับ นี่เป็นพิมพ์ ข้างรัศมีนะครับแต่อันนี้มัน อาอาจจะด้วยคาบกุคาบไข่เนี่ยขึ้นทับถมกันแบบนี้นะครับพี่นะ นี่นะครับ เป็นพระปิลันนะครับเนี่ยเป็นพระปิลันนะครับ เนี่ยนะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่นะเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับเก่าๆเลยนะครับพี่นะ นี่นะครับเก่าๆเนี่ยเหมือนบางขุนพรหมเลยนะพี่นะครับเหมือนบางขุนพรหมเลยนะครับคาบกุคาบไข่นะครับพี่นะเอา หนึ่งพัน บาทนะครับพี่นะขอ หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็นพระปิดตานะครับพี่นะเนื้อผงคุกลักเก่าเลยนะครับ นี่นะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกรักเก่าๆเลยนะครับพี่ นี่นะครับพระปิดตาเนื้อผงคุกรักเก่าๆสวยๆเลยนะครับผม นะพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ เนี่ยนะครับ รักเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะรักเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับพี่ นะครับรักเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับพี่นะเอา หนึ่งพัน บาทนะครับพี่นะ ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่นะเบาๆแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับพี่ นะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ เป็นพระปิดตาเก่านะครับ ไม่ทราบที่เหมือนกันพี่ เดี๋ยวพี่ดูดีเนี่ย ลักทองเก่าๆแบบติดในเนื้อพระแบบนี้เลยนะครับพี่ นะครับ ลักทองเก่าๆติดในเนื้อพระมาแบบนี้เลยนะครับพี่ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะพี่นะ เดิมๆนะครับ นะครับ เดิมๆสดๆเรียวๆนะครับพี่นะ ให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ได้ดูกันแบบเรียวๆนะครับ นี่นะ ไม่มีการตกแต่งหรือว่าตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับพี่นะ ดูพร้อมๆกับผมเลยนะครับพี่นะ นะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ แล้วก็พระเนี่ยยังไม่โดนสัมผัสเลยนะพี่นะเนี่ย นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ นะองค์นี้สวยแห้งสวยเลยนะครับ นี่นะครับ พี่นะสวยจริงนะพี่นะ องค์นี้สวยจริงนะพระปิดตาไม่ทราบที่เลยนะครับ องค์นี้ นะครับ แต่เก่ามากนะครับ บอกเลยว่าเก่ามากนะพี่นะ พี่ๆต้องไปหาที่กันเอาเองเลยนะครับ แบบนี้นะครับพี่ เก่ามากๆเลยนะครับ พี่นะ องค์นี้นะ นะครับ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พี่นะ ขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พี่นะพระปิดตาองค์นี้นะครับ เก่าๆเลยนะครับ พี่ นะครับ ต่อมานะครับ พี่องค์นี้เป็นพระเนื้อดินทางกำแพงนะครับ พร้อมตลับมาอีกแล้วนะครับ เนี่ยพร้อมตลับมาแบบนี้ครับ พี่ เราก็ไม่เห็นด้านหลังนะว่ามัน ว่า เป็นยังไงนะครับ พี่นะ เห็นพร้อมกันเลยนะครับ พี่นะ เนี่ยเป็นเนื้อดินนะครับ พี่นะ เนี่ยเป็นเนื้อดินเก่าเลยแล้วดินเนี่ยมีแร่ดอกมะขามแบบนี้เลยนะครับ พี่นะ เนี่ยดินเนี่ยมีแร่ดอกมะขามเหมือนเป็นพระทาง จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ พี่นะมีแร่ดอกมะขาม นะครับ สวยๆเลยนะพี่นะแล้วพระเนี่ยเก่า นะพี่เนี่ยพระเนี่ยเก่าเลยนะครับ พี่ นะพระเก่า สุดๆนะครับ พี่นะสุดๆเลยนะครับ เนี่ยเนื้อดินเก่าๆเลยนะครับ พี่นะเนื้อดินเก่าๆเลยนะครับ เนี่ยแร่ดอกมะขามเก่าๆสวยๆนะครับ พี่นะ เนี่ยด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ พี่นะด้านหลังนะครับ เนี่ยด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ พี่นะ นะครับ พร้อมตลับพุกเลยนะครับ เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ พี่นะ ครับ อันนี้ก็เป็นปางลีลาจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ พี่ นี่ นี่นะครับ เนี่ยเนื้อดินกำแพงเพชรเนี่ยจะมีแร่ดอกมะขามขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้สภาพใช้นะพี่นะ สภาพใช้เก่าเก็บมาเลยนะครับ พี่นะ สภาพใช้เก่าเก็บมาเลยนะครับ เช่าบูชาไปศึกษาเนื้อได้เลยนะพี่นะ เอาไปดูเนื้อได้เลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วผมให้ตลับไปด้วยนะครับ พี่นะ เนี่ยผมให้ตลับไปด้วยนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ พี่ นี่นะครับ เดี๋ยวดูเนื้อด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับ พี่นะ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับ พี่นะ เนี่ยด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยแร่ดอกมะขามสวยๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับปางลีลานะครับ ต่อมาพระ ผงสุพรรณนะครับพี่นะอันนี้เป็นพระผงสุพรรณนะครับ นี่นะครับพระผงสุพรรณนะครับพี่นี่นะครับ นี่นะครับพระผงสุพรรณนะครับพี่นี่นะครับ นะครับ นี่นะครับเป็นพระผงสุพรรณเดี๋ยวดูด้านหลังพร้อมๆกับผมเลยนะครับพี่ นี่นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ นะครับเนี่ยเนื้อเนี่ยมีความเก่านะครับมันวาวแบบนี้เลยนะครับพี่นะ เนี่ยเนื้อเก่ามันวาวแบบนี้เลยนะครับพี่เป็นพระผงสุพรรณนะครับผม นะพี่นะเป็นพระผงสุพรรณนะครับองค์นี้นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับพี่ นะครับองค์นี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะพระผงสุพรรณนะครับพี่ นะครับต่อมาองค์นี้นะครับพี่เป็นพระปิดตา อ่าหลวงปู่อะไรนะหลวงปู่ภูนะครับ นี่นะครับเป็น เป็นพิมพ์พระปิดตาหลวงปู่ภูนะครับพี่วัดอินนะครับพี่ นี่เป็นพิมพ์พระปิดตาหลวงปู่ภูวัดอินนะครับพี่นะมีคราบไขคราบกุขึ้นแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ภูวัดอินนะครับพี่นะ สวยๆเลยนะครับพิมพ์เนี้ยนะครับสวยมากนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็มีความเก่าแบบนี้เลยนะครับพี่นะมีความเก่าแบบนี้เลยนะครับ นี่พระปิดตาหลวงปู่ภูวัดอินนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับพี่นะ นะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับพี่ดูนะครับ เนี่ยเนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่นะเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับพี่นะครับขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะ ต่อมานะครับมาชมพระสมเด็จนะครับที่อ่า ของคุณพ่อเขานะของเตี่ยเขาที่เก็บมานะครับใน ตอนที่ เตี่ยเขาอยู่กรุงเทพนะครับอยู่เยาวราชนะครับค้าขายอยู่สมัยนั้นนะครับนี่นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับลงรักปิดทองนะครับพี่นะครับลงรักปิดทองนะครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับปิดทองมาแบบนี้เลยนะครับพี่ นะครับมีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับขึ้นตามซุ้มนะครับ เนี่ยสวยมากนะครับเนื้อเก่าเนื้อจัดมากนะครับพี่นะครับพระลงรักนะครับ เนี่ยเนื้อเก่านะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเม็ดดำเม็ดแดงนะครับดูนะครับพี่นะขึ้นแบบนี้เลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับพี่นะ นี่นะครับเป็นพระองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นพระสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะครับ ลงรักปิดทองนะครับพี่ดูนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับลงรักนะครับ ขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะพี่ นี่นะครับพี่ดูเนื้อนะครับพี่นะ เนื้อเก่าๆรักทองเก่าๆเลยนะครับพี่นะครับเนื้อเก่าๆรักทองเก่าๆนะครับพี่นะ นี่นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับพี่นะอันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับ เนี่ยองค์ที่สองเนื้อสวยพอๆกันเลยนะครับพี่นะเนื้อสวยพอๆกันเลยนะครับ นะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่นะเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สมเด็จองค์ที่สองนะครับ ต่อมาองค์ที่สามนะครับพี่นะ นี่นะครับอันนี้เป็นองค์ที่สามนะครับพี่ดูนะครับนี่ดูที่หน้าอกหลวงพ่อนะครับพี่นะเนี่ย นี่นะครับมี ปูนเปลือกหอยนะครับแล้วก็เม็ดดำนะครับพี่นะเนี่ยขึ้นแบบนี้เลยนะครับพี่ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะสวยๆเลยนะครับพี่ดูเนื้อนะครับพี่นะ เนื้อเนี่ย เก่าแก่งเลยนะครับพี่นะเนื้อเนี่ยเก่าแก่งเลยนะครับ เนี่ยเนื้อเก่าแก่งนะครับเนื้อจัดนะครับพี่นะเขาเรียกว่าภาษาเซียนพระเขาเรียกเนื้อจัดนะครับพี่นะ นี่นะครับองค์ที่สามเนี่ยเนื้อจัดเลยนะครับพี่ นี่นะครับ นะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่นะ ต่อมาองค์ที่สี่นะครับพี่นะองค์ที่สี่เป็นพิมพ์ปกโพนะครับพี่ นะครับองค์ที่สี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับพี่ นี่นะครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับพี่สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับพี่นะพิมพ์ปกโพสมเด็จโตวัดระฆังนะครับพี่ เนี่ยเนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่นะเนื้อด้านในเนี่ยใสๆนะครับ เนี่ยแล้วก็มีสีขาวๆนวลๆนะครับ เหลืองๆนะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆสวยๆเลยนะครับพี่ นะครับ เนี่ยมีเม็ดมวลสารนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับพี่นะ นี่นะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่นะเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับสมเด็จองค์ที่สี่นะครับพี่นะเป็นสมเด็จองค์ที่สี่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะ นี่นะครับมีเม็ดมวลสารนะครับพี่นะมีเม็ดมวลสารนะครับพี่ องค์เนี้ยแตกลายงานนะครับพี่นะองค์เนี้ยแตกลายงานนะครับสวยๆเลยนะครับพี่ นี่นะครับซุ้มเก่าสวยๆนะครับซุ้มใหญ่ๆหนาๆ นะครับพี่แบบนี้เลยนะครับพี่ นี่นะครับ ของเก่าของดีนะครับมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับพี่นะ สนใจติดต่อสอบถามเบอร์โทรกันเข้ามาก่อนได้นะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง ห หกแปดสองเก้านะครับพี่นะ นี่นะครับ มวลสารเยอะนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สี่นะครับพี่นะ เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับพี่นะ องค์ที่สี่นะครับ มวลสารเยอะนะครับพี่นะ นะครับ ไม่ใช่นะครับ องค์ที่ห้านะครับพี่นะ องค์ที่ห้านะครับ มวลสารเยอะนะครับ ต่อมาองค์ที่หกนะครับ นะครับ องค์ที่หกนะครับพี่นะ เป็นพิมพ์ใหญ่ฐานแซมนะครับพี่ นะครับ องค์ที่หกเนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่ฐานแซมนะครับ นี่นะครับ มีเม็ดมวลสารเนี่ย เม็ดแดงนะครับ เม็ดดำนะครับ ขึ้นแบบนี้เลยนะครับพี่ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยๆเก่าๆนะครับพี่นะ เนื้อสวยๆงามๆเลยนะครับพี่ นี่นะครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับ เนี่ยด้านหลังนะครับ มีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับพี่นะ ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับพี่ นะครับ ขอหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับพี่นะ ต่อมาองค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับพี่นะ เป็น เป็นพิมพ์ฐานแซมเลยนะครับพี่นะ องค์ที่เจ็ดเนี่ยเป็นพิมพ์ฐานแซมเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมเลยนะครับ พี่ดูเนื้อนะครับพี่ นะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะ มีเม็ดแดงเม็ดดำนะครับพี่นะ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับพี่นะ เม็ดแดงเม็ดดำเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย เก่าๆเดิมๆสวยๆเลยนะครับพี่นะ เนี่ยเก่าๆเดิมๆสวยๆเลยนะครับพี่ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับพี่นะ สำหรับองค์ที่เจ็ดนะครับ นะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับพี่นะ ต่อมาองค์ที่แปดนะครับพี่นะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ที่แปดนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะ องค์ที่แปดนะครับ นี่นะครับพี่นะ องค์ที่แปดนะครับ นี่ซุ้มเนี่ย ขดตัวเป็นตัวหนอนเลยนะครับ ม้วนเข้าไปข้างในเลยนะครับ เนี่ยมีเม็ดนะครับ เนี่ยเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ เนี่ยเก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่นะ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่ นะครับ เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับพี่นะ ขอหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ องค์ที่เก้านะครับ หก เจ็ด แปดนะองค์ที่แปดนะพี่นะ ขออภัยนะครับ สับสนนะครับ องค์ที่แปดนะครับพี่นะ องค์ที่แปดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์ที่เก้านะครับพี่นะ องค์ที่เก้าเนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เนี่ยจะใหญ่ล่ำนะครับพี่นะเนี่ย นี่นะครับ ลองสังเกตดูนะครับพี่นะ ลองสังเกตดูดีๆนะครับพี่นะ ด้านนี้นะครับ จะอกจะใหญ่กว่าด้านนี้นะครับพี่นะ นี่นะครับนะ นี่นะวันนี้อกใหญ่นะครับพี่นะอกใหญ่ล่ำแล้วก็หน้าอกเนี่ย มีเม็ดมวลสารเลยนะครับพี่นะเนี่ยส่องไปเนี่ยเห็นเม็ดมวลสารอยู่ กลางใจเลยนะครับพี่นี่แบบนี้เลยนะครับ เนื้อแตกลายงาเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับเนื้อแตกลายงาเก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่ นี่นะครับ เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับพี่นะดูนี่ครับ นะครับเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับพี่นะเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ ต่อมาองค์ที่สิบนะครับพี่นะองค์ที่สิบนะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่นะ นี่นะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่นะฐานแซมนะครับ นี่นะครับเก่าๆสวยๆเนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่นะมีเม็ดมวลสารเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะ นี่นะครับพี่นะสนใจติดต่อได้เลยนะครับหรือว่าจะอ่าเหมาเลยก็ได้นะครับพระบูอ่าพระสมเด็จนะครับจะเหมาเลยก็ได้นะครับพี่นะ นี่นะครับมาแบ่งปันพี่พี เอฟ ซี นะครับพี่นะ สนใจติดต่อได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หกนะครับ เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับพี่นะ ร้านมรดกพระเครื่องนะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับพี่ๆนะฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามช่องมรดกพระเครื่องด้วยนะครับพี่นะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ